สวัสดีเหล่าหายผู้รักในนิยายเซียนเซียทุกท่าน วันนี้ข้าจะมาบอกเล่าเรื่องราวแห่งแดนสวรรค์อันน่าติดตามเรื่องราวของหนึ่งวิญญาณอสรพิษขาว และสองบุรุษ ผู้ยิ่งใหญ่ณสวงสวรรค์แห่งนี้มีศิษย์พี่น้องห้าคนแต่เรื่องราวของเราจะเริ่มต้นที่ศิษย์ที่ห้าและศิษย์น้องหกศิษย์ที่ห้าของเราคือนางเอกของเรื่อง นางเป็นอสรพิษขาวที่บำเพ็ญเพียรจนกลายร่างเป็นมนุษย์ได้ส่วนศิษย์น้องหกของนางนามว่าช้างเป่ยแท้จริงแล้วเขาคือจิ้งจอกหนุ่มรูปงามที่ท่านอาจารย์เก็บมาจากโลกมนุษย์ช้างเป่ยนั้นมักจะแอบหนีลงไปเที่ยวเล่นที่โลกมนุษย์เสมออาจเป็นเพราะความคิดถึงบ้านกระมังวันหนึ่งช้างเป่ย ยอก็ได้ชักชวนศิษย์พี่ของตนลงไปยังโลกมนุษย์ด้วยกันซึ่งเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจยิ่งนักเพราะท่านอาจารย์เคยกล่าวไว้ว่าการลงไปยังโลกมนุษย์ของเหล่าเทพเซียนนั้น อาจส่งผลกระทบต่อชะตากรรมของมนุษย์ได้ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงไม่ค่อยได้ลงไปเหยียบย่างที่นั่นบ่อยครั้งนักเมื่อลงจากก้อนเมฆช้างเป่ยพลันเปลี่ยนโฉมของตนกลายเป็นเด็กหนุ่มธรรมดาในอาภรณ์ของชาวมนุษย์นางเอกของเราเห็นดังนั้นก็สงสัยยิ่งนักช้างเป่ยจึงตอบด้วยรอยยิ้มว่าใบหน้านี้ของข้านำมาซึ่งความวุ่นวายได้ง่ายเกินไป นางเอกพยักหน้าเห็นด้วยและกำลังจะเปลี่ยนโอ โฉมของตนบ้างแต่ช้างเป่ยกลับห้ามนางไว้เขามองนางตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าแล้วเอ่ยว่าเช่นนี้ดีอยู่แล้ว ที่ข้าพูดเมื่อครู่หมายถึงตัวข้าเองแต่สำหรับรูปโฉมของศิษย์พี่แล้วไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องเปลี่ยนแปลงช้างเป่ยไอออกมาเบาๆเพื่อกลบเกลื่อนความเขินอายช่างเป็นจิ้งจอกเจ้าเล่ห์เสียนี่กระไร สถานที่ที่พวกเขามาถึงคือตลาดอันคึกคักบนสวรรค์นั้นไม่มีตลาดที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาเช่นนี้นางเอกตื่นตาตื่นใจจนมองไปรอบๆอย่างไม่รู้เบื่อช้างเป่ยจูงมือนางเดินไปทั่วตลาด ซื้อของแปลกใหม่ที่นางไม่เคยเห็นมาก่อนไม่นานนักมือซ้ายของนางก็ถือทั้งลูมือขวาก็ถือขนมน้ำตาลปั้นสีแดงในปากก็เคี้ยวอาหารไม่หยุดช้างเป่ยเห็นสภาพของนางก็ยิ้มออกมาศิษย์พี่อิ่มแล้วหรือยัง นางพยักหน้าอย่างมีความสุขอาหารของโลกมนุษย์ช่างอร่อยล้ำค่าเสียจริง การเดินทางครั้งนี้ช่างคุ้มค่านักช้างเป่ยเช็ดเศษขนมที่มุมปากของนางอย่างแผ่วเบาแล้วกล่าวว่าดูท่าทางไม่เคยเห็นโลกของพี่สิข้าจะพาไปดูของสนุกสนุก ทั้งสองได้เดินทางมาถึงโรงน้ำชาแห่งหนึ่งเลือกห้องส่วนตัวบนชั้นสองสั่งผลไม้และของว่างมานั่งฟังนักเล่านิทานนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของนางเอกที่ได้มานั่งฟังนิทานเช่นนี้นักเล่านิทานเป็นชายชราผมขาวกำลังเล่าขานตำนานรักที่เลื่องลือในหมู่มนุษย์นามว่าตำนานนางพยางขูซึ่งเป็นเรื่องราวความรักอันน่าเศร้าระหว่างปีศาจอสรพิษที่บำเพ็ญเพียรจนกลายเป็นคนกับมนุษย์ธรรมดานางเอกฟังแล้ว ก็รู้สึกเศร้าใจเพราะเรื่องราวช่างคล้ายคลึงกับตนเอง นางเป็นอสรพิษขาวที่หลงรักเทพเซียนผู้หนึ่งนามว่าซินถิงเมื่อนึกถึงเทพซินถิงผัก และไม้ในปากก็พลันจืดชืดไร้รสชาตินางวางผลไม้ลงความคิดในหัวสับสนวุ่นวายไปหมด ข้าตั้งใจจะพาท่านมาคลายเศร้าแต่ไม่คิดว่าจะยิ่งทำให้ท่านทุกข์ใจช้างเป่ยเอ่ยขึ้นทำลายความเงียบดวงตาของเขามีแววเศร้าสร้อยศิษย์พี่อย่าหลอกข้าเลย ท่านชอบเทพซินถิงใช่หรือไม่ นางเอกตกใจที่ความลับในใจถูกมองทะลุปรุโปร่ง นางคิดว่าตนเองเก็บซ่อนหัวใจไว้ลึกสุดแล้ว แท้ๆแต่กลับถูกชางเป่ยมองออก ตั้งแต่วันที่ท่านได้รับบาดเจ็บข้าก็เห็นท่านไม่มีความสุขเลย ชางเป่ยถอนหายใจ คงเป็นเพราะเทพสินถิงมีคนในใจแล้วเขาปฏิเสธท่านใช่หรือไม่ เมื่อนึกถึงค่ำคืนอันสับสนกับเทพสินถิงและวันที่เขามาเอารอยอสรพิษของนางไปเพื่อเทพธิดาปี้เหยียน หัวใจของนางก็เจ็บปวดร้าวหากเขาไม่ใช่คนดีโศกเศร้าเพียงครั้งเดียวแล้วมันก็จะผ่านไปในโลกนี้มีบุรุษดีๆอีกมากมายนัก ดวงตาสีดำขลับของชางเป่ยจ้องมองมาที่นางอย่างลึกซึ้งศิษย์พี่เคยคิดถึงคนข้างกายท่านบ้างหรือไม่ คนข้างกาย นางไม่เข้าใจชางเป่ยลุกขึ้นยืนตรงหน้ากลิ่นอายของเขากดดันนางจนรู้สึกอึดอัด ท่านอาจารย์มักจะกล่าวว่าพี่โง่เขลาแต่ข้าว่าท่านไม่ใช่แค่โง่แต่เป็นยอดของความโง่แรงกดดันพลันหายไปเขาคุกเข่าลงข้างหนึ่งตรงหน้านางจับมือนางที่ยังเปื้อนคราบน้ำมันจากผลไม้ไว้แล้วเงยหน้าขึ้นมอง ในแววตาของเขามีประกายระยิบระยับริมฝีปากสีแดงขยับเอ่ยคำศิษย์พี่ข้ารักท่าน ราวกับมีระเบิดลงกลางศีรษะแม้จะโง่เขลาเพียงใดแต่นางก็เข้าใจความหมายของประโยคนี้เขาบอกว่าเขารักนาง เลือดในกายพลันสูบฉีดขึ้นมาบนใบหน้าจนแดงก่ำน้อง น้องพูดอีกที เจ้ารักข้า เรื่องแบบนี้อย่าเอามาล้อเล่นนะเขายิ้มอย่างอ่อนโยนข้าสาบานไม่เคยมีครั้งไหนที่ข้าจะจริงใจเท่านี้มาก่อน นางมีชีวิตอยู่มานับแสนปีไม่เคยมีความรักไม่เคยมีใครมาสารภาพรักและบัดนี้กลับถูกจิ้งจอกหนุ่มรูปงามที่เป็นศิษย์น้องสารภาพรัก เจ้าบอกว่ารักข้าแต่ แต่เหตุใดตลอดแสนปีที่ผ่านมาข้าไม่เคยรับรู้ถึงความรู้สึกของเจ้าเลย เขาเล่าว่าตอนนั้นเขายังเด็กไม่เข้าใจเรื่องรักใคร่จนกระทั่งวันที่นางถูกองค์หญิงสามแห่งเขาเยี่ยนซานจับตัวไป เขาจึงรู้ว่าหัวใจของตนได้มอบให้นางไปนานแล้ว ตอนที่เขาไปถึงเขาเยี่ยนซาน นางกำลังไข้ขึ้นสูง ในมือกำถุงหอมที่ตั้งใจจะมอบให้เขาปากก็พร่ำเรียกชื่อเขาอยู่ ไม่เคยมีใครใส่ใจข้าเช่นนี้มาก่อนแววตาของเขาชื้นไปด้วยหยาดน้ำในช่วงเวลาที่ร่อนเร่ในโลกมนุษย์ข้าถูกดูแคลนและล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วนท่านอาจารย์เก็บข้ามาจากโลกมนุษย์ข้าก็พึงพอใจมากแล้วจนกระทั่งท่านอาจารย์พาข้ามายืนอยู่ตรงหน้าท่านเอ ขาจับมือนางแน่นขึ้นตอนนั้นข้ายังไม่สำเร็จวิชาแปลงกายมักจะถูกเสียน้อยคนอื่นรังแกมีเพียงท่านที่คอยปกป้องข้าเสมอท่านจะคอยกำบังข้าไว้ข้างหลังแล้วพูดว่าจิ้งจอกน้อยอย่ากลัวศิษย์พี่จะปกป้องเจ้าเองตอนนั้นข้าคิดว่าแม้จะมีสตรีงดงามนับหมื่นนับแสนในโลกนี้ก็ไม่เท่าศิษย์พี่เพียงคนเดียวเขายิ้มออกมาเมื่อนึกถึงความหลังแต่ว่าวิชาอาคมของศิษย์พี่ไม่ค่อยได้เรื่องนัก มักจะกำบังข้าไว้แล้วก็โดนตีไปด้วยกัน ตอนนั้นข้าจึงคิดว่าข้าจะต้องฝึกวิชาให้เก่งกาจจะไม่ยอมให้ใครมารังแกศิษย์พี่ได้อีก เขาหัวเราะเยาะ ตนเองแต่มีเพียงข้าที่รู้ว่าข้าแค่พยายามมากกว่าคนอื่นเท่านั้นเองเขาเล่าต่อว่าก่อนหน้านี้ข้าเคยดื่มสุรากับเหล่าศิษย์พี่ได้ยินพวกเขาพูดคุยกันจึงรู้ว่าศิษย์พี่เคยถูกเทพซินถิงช่วยชีวิตไว้ข้ารู้ว่าเทพซินถิงมีตำแหน่งพิเศษ ในใจของท่านข้าไม่อาจเทียบเขาได้จึงไม่กล้าอาจเอื้อมทำได้เพียงเก็บซ่อนหัวใจไว้และอยู่เคียงข้างท่านเงียบๆแต่ในเมื่อเทพซินถิงมีคนในใจแล้วเขาก็ไม่ใช่วาสนาที่ดีของท่าน ส่วนข้า หัวใจดวงนี้แม้จะซ่อนไว้ก็ไม่อาจซ่อนได้อีกต่อไป นางรวบรวมความกล้าปฏิเสธเขาไปถุงหอมใบนั้นเป็นของเสี่ยวสือหลิวแห่งสยบวานข้ามาให้เจ้าเพราะนางชอบเจ้าข้าโกรธที่นางเป็นต้นเหตุให้ข้าเดือดร้อนจึงไม่ได้บอกเจ้าที่ข้าปกป้องเจ้าตั้งแต่เด็กก็เป็นเพียงหน้าที่ของศิษย์ที่ไม่มีอะไรเป็นพิเศษน้อง เจ้าบอกว่ารักข้าเกรงว่าเจ้าจะมอบหัวใจให้ผิดคนเสียแล้ว นางมองเขาเห็นเพียงแววตาที่มืดมนลงเรื่อยๆอีกอย่างด้วยคุณธรรมบำเพ็ญเพียรและรูปลักษณ์ของเจ้าในอนาคตหาภรรยาที่งดงามดั่งเทพธิดาปี้เหยียนก็ไม่ใช่เรื่องยาก เขาลุกขึ้นยืนปล่อยมือนางดวงตาอันมืดมิดจ้องมองมาจนนางรู้สึกเหมือนถูกแผดเผาที่พูดเช่นนี้เพื่อจะให้ข้าตัดใจใช่หรือไม่ คนอื่นข้าไม่รู้แต่เผ่าจิ้งจอกอย่างเราเมื่อได้รักใครแล้วก็จะรักเพียงคนเดียวหัวใจดวงนี้ได้มอบให้ศิษย์พี่ไปแล้วไม่อาจเรียกคืนได้สตรีอื่นแม้จะงดงามเพียงใดก็ไม่เกี่ยวข้องกับข้าและข้าตั้งแต่ต้นจนจบก็รักเพียงศิษย์พี่เท่านั้นเขาพูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่าข้ารู้ว่าท่านยังไม่ลืมคนผู้นั้นข้าก็รู้ว่าการสารภาพรักครั้งนี้ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมแต่ แต่ศิษย์พี่ข้าไม่บังคับเพียงหวังว่าวันใดที่ท่านลืมเขาได้จะหันกลับมามองข้าบ้างข้าพร้อมจะรอท่าน ตลอดไป นางถอนหายใจในใจเด็กหนุ่มคนนี้ช่างดื้อรั้นนัก นางคิดว่าชางเป่ยยังเยาว์วัยตั้งใจบำเพ็ญเพียรยังไม่เคยพบเจอเทพธิดาแสนสวยมากมาย เพราะอยู่แต่กับนาง จึงได้มอบหัวใจให้แก่นาง เด็กหนุ่มคนนี้ยังไม่เข้าใจโลก หากได้พบเจอเทพธิดางดงามในภายภาคหน้าอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ ขณะที่กำลังคิดเพลินๆชางเป่ยที่ลุกขึ้นยืนก็เซจนเกือบล้มลง นางรีบเข้าไปประคอง น้องเป็นอะไรไป เขาบ่นอุบคุกเข่านานเกินไปขาชาไปหมดแล้ว ท่าทางออดอ้อนนี้ช่างเหมือนกับตอนเด็กที่เขาขอให้นางพาไปเที่ยวเล่นไม่มีผิด ทั้งสองเดินออกมาตามถนนที่ประดับประดาด้วยโคมไฟสวยงามผู้คนเดินขวักไขว่ไปมา นางมองชางเป่ยที่เดินนำหน้าแล้วก็มองมือของตนที่ถูกเขากุมไว้อย่างแน่นหนาจิ้งจอกน้อยตัวนี้ชักจะไร้มารยาทขึ้นทุกวันแล้วเดินไปไม่ไกลก็เห็นกลุ่มคนที่ริมแม่น้ำเมื่อเข้าไปดูก็พบว่าเป็นเหล่ามนุษย์กำลังลอยโคมประทีปอธิษฐานต่อเทพเจ้าโคมรูปดอกบัวมีเทียนอยู่ตรงกลางส่องแสงวับแวมในสายลมดูงดงามยิ่งนักเด็กสาวคนหนึ่งกำลังหลับตาพนมมืออธิษฐานขอเทพเจ้าโปรดประทานวาสนาที่ดีให้แก่ลูกด้วยเถิดกล่าวจบก็ลอยโคมลงในน้ำ นางเห็นแล้วก็รู้สึกสนุก กระจึงแอบร่ายมนต์ทำให้เด็กสาวคนนั้นเสียหลักเกือบล้มลงในแม่น้ำแล้วก็ร่ายมนต์อีกครั้งให้เด็กหนุ่มที่ยืนอยู่ใกล้ๆเข้าไปช่วยพยุงไว้ทั้งสองหน้าแดงก่ำวาสนาได้นำพาพวกเขามาพบกันแล้วที่นี่ช่างชอบเป็นแม่สื่อเสียจริงเสียงหัวเราะของชางเป่ยดังขึ้นจากด้านหลัง หากพี่อยากจะเป็นศิษย์ของเฒ่าจันทราเขาคงจะดีใจมากพูดจบเขาก็ยื่นโคมประทีปให้นางข้าเห็นว่าสวยดีเลยซื้อมาสองอัน เรามาลอยด้วยกันเถิดนางรับโคมมาแล้วอธิษฐานในใจขอให้เรื่องวุ่นวาย ในชีวิตคลี่คลายโดยเร็วจากนั้นจึงลอยโคมไปเมื่อหันกลับมาก็เห็นชางเอ ปอยยังคงหลับตาอธิษฐานอยู่นางจึงเอ่ยถามเจ้าอธิษฐานอะไร ทำไมนานเช่นนี้ เขาปล่อยโคมลงน้ำแล้วหันมามองนางอย่างตั้งใจข้าเพียงอธิษฐานขอให้ศิษย์พี่ คำพูดของเขายังไม่ทันจบก็ถูกเสียงเย็นชาขัดจังหวะ คำอธิษฐานของมนุษย์ได้รับการคุ้มครองจากเทพเซียนแต่ไม่รู้ว่าคำอธิษฐานของเทพเซียนจะได้รับการคุ้มครองจากผู้ใด ทั้งสองหันไปตามเสียง ก็เห็นบุรุษในอาภรณ์สีแดงผู้หนึ่งยืนอยู่ใบหน้าหล่อเหลาแต่ไร้ซึ่งอารมณ์ในมือถือขลุ่ยยาวสีแดงเข้มที่เอวเหน็บดาบสั้นอันประณีต เขาสามารถรับรู้ถึงไอเซียนรอบกายของพวกนางได้ทันที แสดงว่าเขาต้องเป็นเทพเซียนองค์หนึ่งเป็นแน่ฟังจากน้ำเสียงของสหายเซียนแล้วไม่ทราบว่าท่านได้อธิษฐานขอสิ่งใดหรือ นางเอ่ยถามหึกบุรุษชุดแดงหัวเราะอย่างเย็นชา ข้าไม่ได้อธิษฐานขออะไรมากไปกว่าให้พวกเจ้าเหล่าเผ่าเทพทั้งหมด จงมอดม้วยไปเสีย นางและชางเป่ยตกตะลึง แววตาของชางเป่ยพลันเย็นเยียบเจ้าเป็นใคร มีความแค้นอันใดกับเผ่าเทพถึงได้อธิษฐานอย่างโหดเหี้ยมเช่นนี้ นางดึงแขนเสื้อชางเป่ยเป็นสัญญาณให้เขาสงบลงแล้วเอ่ยขึ้นสหายเซียนเหตุใดจึงกล่าวเช่นนั้น เผ่าเทพยึดมั่นในคุณธรรมเสมอมาไม่ทราบว่าสหายเซียนประสบปัญหาอันใดหรือไม่ หากต้องการความช่วยเหลือพวกเรายินดีไม่ปฏิเสธบุรุษชุดแดงลูบไล้ขลุ่ยในมือพลางกล่าวเย้ยหยันเผ่าเทพของพวกเจ้าล้วนเป็นพวกเสแสร้งน่ารังเกียจหลายพันปีก่อนเป็นเช่นไรหลายพันปีให้หลังก็ยังเป็นเช่นนั้นช่างเป็นเผ่าพันธุ์ที่น่าตายเสียจริงช้างเป่ยได้ยินดังนั้นจึงเรียกกระบี่ของตนออกมาแล้วก้าวมาขวางหน้านางหากเจ้ายังกล้ากล่าววาจาหยาบคายดูหมิ่นเผ่าเทพอีกข้าจะไม่เกรงใจแล้ว บุรุษชุดแดงมองประเมินพวกเขาทั้งสองแล้วหัวเราะอย่างเย่อหยิ่งแค่พวกเจ้าสองคนน่าหรือ จิ้งจอกที่เพิ่งสำเร็จเป็นเซียนชั้นสูงกับอสรพิษน้อยที่พลังตบะยังอ่อนด้อย นางรู้สึกได้ถึงความไม่ชอบมาพากลบุรุษผู้นี้สามารถมองทะลุร่างที่แท้จริงของพวกเขาได้อย่างง่ายดายแสดงว่าพลังบำเพ็ญเพียรของเขาสูงกว่าพวกนางมากนัก หากต้องสู้กันจริงๆเกรงว่าพวกนางสองคนรวมกันก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา นางสบตากับชางเป่ย คิดจะหาทางหลบหนี ทันใดนั้นบุรุษชุดแดงก็ยกมือขวาขึ้นบังเกิดเป็นเปลวเพลิงลุกโชนขึ้นในมือเปลวเพลิงนั้นขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วพุ่งเข้าใส่พวกนางอย่างดุร้ายชางเป่ยรีบสร้างม่านพลังขึ้นป้องกันแต่สิ่งที่เร็วกว่านั้นคือร่มสวรรค์เทียนจีที่อยู่ในแขนเสื้อของนาง มันพุ่งออก ก็มากลับสู่ร่างเดิมแล้วกางออกป้องกันอยู่ตรงหน้าเปลวเพลิงอันร้อนแรงพุ่งเข้ามาปะทะแต่กลับถูกร่มสวรรค์เทียนจีสกัดกั้นไว้จนไม่อาจแสดงอานุภาพได้บุรุษชุดแดงเห็นดังนั้นจึงสลายเปลวเพลิงร่มสวรรค์เทียนจีก็หุบกลับมายืนอยู่ข้างหลังนางโดยอัตโนมัติเขารีตามองร่มสวรรค์เทียนจีอย่างพินิจพิเคราะห์แล้วกล่าวด้วยความประหลาดใจของวิเศษเช่นร่มสวรรค์เทียนจีกลับมาอยู่ในมือของอสรพิษน้อยพลังตบะต่ำต้อยเช่นเจ้า ซินถิงถึงกับยอมมอบของวิเศษเช่นนี้ให้เจ้างั้นหรือ เจ้าเป็นอะไรกับเขากันแน่ นางสับสนยิ่งนัก ร่มสวรรค์เทียนจีเป็นของที่ท่านอาจารย์มอบให้เพื่อปกป้องนางเหตุใดเขาจึงกล่าวว่าเป็นของเทพซินถิง เจ้าเป็นใคร เหตุใดจึงรู้จักอาวุธวิเศษของสวงสวรรค์ดีเช่นนี้ และเหตุใดจึงรู้จักเทพซินถิง นางเอ่ยถามช่างเถิดเขามองนางกับชางเป่ยอย่างมีความหมายข้าเองก็ขี้เกียจจะมาต่อล้อต่อเถียงกับพวกไร้ประโยชน์เช่นเจ้าพูดจบเขาก็สะบัดแขนเสื้อแล้วหายวับไป นางถอนหายใจอย่างโล่งงอกกำลังจะจากไปพร้อมกับชางเป่ยแต่กลับพบว่าเหล่ามนุษย์รอบข้างกำลังมองมาที่พวกนางด้วยสายตาตื่นตระหนก แย่แล้ว มัวแต่ต่อสู้กับบุรุษผู้นั้นจนลืมไปว่าที่นี่คือโลกมนุษย์ชางเป่ยจึงรีบร่ายคาถาลบความทรงจำของเหล่ามนุษย์พวกเขาต่างมองหน้ากันอย่างงุนงงแล้วแยกย้ายกันไป เรื่องราวที่นางและชางเป่ยก่อขึ้นในโลกมนุษย์ทำให้ท่านอาจารย์โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเจ้าบอกว่าบุรุษชุดแดงผู้นั้นเหน็บดาบสั้นไว้ที่เอว ในมือถือขลุ่ยยาวสีแดงเข้ม แถมยังมองทะลุร่างจริงของพวกเจ้าได้ในทันที แม้แต่ร่มสวรรค์เทียนจีก็ยังถูกเขามองออก ท่านอาจารย์มองพวกเขาด้วยสีหน้าเคร่งเครียดใช่แล้วเจ้าค่ะ นางพยักหน้าแล้วเอ่ยถามข้อสงสัยบุรุษชุดแดงผู้นั้นยังบอกอีกว่าร่มสวรรค์เทียนจีเป็นของวิเศษของเทพซินถิงท่านอาจารย์ ไม่ใช่ว่าท่านเป็นคนมอบให้ลูกหรอกหรือคะ ทำไมถึง นางยังพูดไม่ทันจบ ท่านอาจารย์ก็วางถ้วยชาลงบนโต๊ะอย่างแรงจนน้ำชากระชอกออกมาเปียกแขนเสื้อ ท่านอาจารย์เป็นเพราะลูกซุกซนเองที่จงใจพาศิษย์พี่ลงไปโลกมนุษย์ช้างเป่ยเห็นท่านอาจารย์โกรธจึงคุกเข่าลงเรื่องนี้ลูกผิดเองคนเดียวไม่เกี่ยวกับศิษย์พี่ท่านอาจารย์จะลงโทษก็ลงโทษลูกคนเดียวเถิดอย่าได้ตำหนิศิษย์พี่เลยตอนนี้ข้ามีเรื่องด่วนต้องไปจัดการพวกเจ้าสองคนอยู่ที่นี่อย่างสงบเสงี่ยม ห้ามก่อเรื่องวุ่นวายอีกเด็ดขาดรอข้ากลับมาจะจัดการกับพวกเจ้า ท่านอาจารย์มองพวกเขาอย่างซับซ้อนแล้วรีบจากไปก่อนไปท่านอาจารย์ยังได้เรียกศิษย์พี่รองที่กำลังว่างมาเฝ้าพวกนางไว้ท่านอาจารย์มักจะบอกว่าศิษย์พี่รองเป็นคนซื่อสัตย์และไว้ใจได้ที่สุดแต่ศิษย์พี่รองกลับเป็นคนที่ถูกหลอกได้ง่ายที่สุดเช่นกันเมื่อศิษย์พี่รองมาถึงในมือยังคงถือทัพพีอันใหญ่เสี่ยวอู่เจ้าไปก่อเรื่องอีกแล้วหรือ ศิษย์พี่รองมองนางที่ก้มหน้างุดงุดแล้วหยิบลูกกวาดออกมาจากกระเป๋าเสื้อยื่นให้พร้อมกับลูบหัวเบาๆอย่าเศร้าไปเลยแล้วหันไปตบบ่าชางเป่ยเสี่ยวลิ่วทำไมเจ้าถึงต้องมารับโทษกับเสี่ยวอู่ด้วย ไก่ขอทานของข้ายังไม่ออกจากเตาเลยนะจิ้งจอกน้อยชอบกินไก่มากวันๆเอาแต่กอแกะขอให้ศิษย์พี่รองทำไก่ให้กิน นางได้โอกาสจึงแอบหลบหนีออกมา โดยอ้างว่าจะไปเข้าห้องน้ำ นางต้องการไปยังตำหนักของเซียนเจียหลุนผู้ดูแลตำราสวรรค์เพื่อหาเบาะแสบางอย่างแต่เนื่องจากตำหนักอยู่ไกลนางจึงเลือกเดินลัดผ่านทางเล็กๆซึ่งผ่านด้านหลังตำหนักของไท่ซ่างเหล่าจวินประตูหลังตำหนักปิดสนิทผิดจากปกติด้วยความสงสัยนางจึงแอบมองผ่านรอยแยกของประตู ก็เห็นคนสามคนนั่งอยู่ด้วยกันคือท่านอาจารย์เทพสินถิงและไท่ซ่างเหล่าจวินเกรงว่าบุรุษชุดแดงผู้นั้นจะเป็นถึงกุยจวินหลงชวนแห่งเผ่ามันเขาจำร่มสวนเทียนจีได้เสี่ยวอูคงจะเริ่มสงสัยแล้วว่าร่มนั่นเป็นของที่เจ้ามอบให้เกรงว่าจะปิดบังไม่ได้อีกต่อไป ท่านอาจารย์เอ่ยขึ้นปิดไม่ได้ก็ช่างเถอะเรื่องนี้ไม่ได้สำคัญขนาดนั้น น้ำเสียงของเทพสินถิงทุ้มต่ำหลังจากพูดจบเขาก็ไอออกมาหลายครั้งเพียงแต่ร่มสวรรค์เทียนจีนั้นหลอมขึ้นจากพลังตบะของเจ้า ครั้งนี้มันสามารถป้องกันเพลิงสามสารเมื่อเจินหัวได้อย่างสมบูรณ์เจ้าคงจะสูญเสียพลังไปไม่น้อย ท่านอาจารย์กล่าวต่อเพราะผนึกในร่างของนาง เจ้าได้สูญเสียพลังตบะไปมาก ครั้งนี้เกรงว่าจะบาดเจ็บถึงแก่นแท้หัวใจของนางกระตุกกุบุรุษชุดแดงที่เกือบจะทำร้ายนางกับชางเป่ยคือถึงกุยจะวินหลงชวนแห่งเผ่ามารเชียวหรือ ร่มสวรรค์เทียนจีหลอมขึ้นจากพลังของเทพสินถิง ที่แท้อาวุธวิเศษชิ้นนี้มีจิตวิญญาณถึงเพียงนี้ในยามคับขันยังสามารถปกป้องนางได้อย่างสมบูรณ์แต่ แต่เหตุใดเขาจึงมอบอาวุธวิเศษเช่นนี้ให้นางผ่านทางท่านอาจารย์ แล้ววันที่เกิดเรื่องคืนนั้นเขากลับไม่ยอมรับนางผนึกที่พวกเขาพูดถึงคือเรื่องอะไรกันแน่ ไทสร้างเหล่าจะวินสายหน้าพลางถอนหายใจ พลังตบะของเจ้าสูญเสียไปกว่าครึ่ง หากเป็นเช่นนี้ต่อไปเกรงว่าผนึกในร่างของอสรพิษน้อยนั่นจะรักษาไว้ไม่ได้เทพสินถิงดื่มน้ำไปอีกหนึ่งเพื่อระงับอาการไอสีหน้าดูไม่สู้ดีนักเขาเอ่ยว่าตอนนี้ข้าเสียใจยิ่งนักที่วันนั้นไม่อาจยับยั้งชั่งใจตนเองได้ และได้ร่วมเตียงกับนางแม้วันนั้นข้าจะถูกเซียนน้อยวางยา แต่ก็ไม่ควรจะหุนหันพลันแล่นเช่นนั้นหากไม่เป็นเช่นนั้น นางคงจะลดเคราะห์กรรมไปได้มากวันรุ่งขึ้นเมื่อข้าตื่นขึ้นมา ก็ได้ข่าวว่าปี้เหยียนถูกเพลิงซานไม่เจินหัวทำร้ายเอ กรงว่าเซียนน้อยนางนั้นคงจะสมคบคิดกับเผ่ามารแอบใช้เพลิงศักดิ์สิทธิ์แต่เป็นเพราะเข้าใจผิดคิดว่าไหว้หวานคือปี้เหยียนไหว้หวาน จึงรอดพ้นจากเคราะห์กรรมไปได้ปี้เหยียนมีพลังตบะระดับเทพเซียนยังถูกทำร้ายถึงเพียงนี้ หากเป็นไหว้หวานเกรงว่าแม้แต่เท่ากระดูกก็คงไม่เหลือ ท่านอาจารย์หันขวับไปมองเทพสินถิงเจ้าว่าอะไรนะ เจ้ารวมเตียงกับศิษย์ของข้า ที่แท้ ที่แท้เขาจำได้ เขารู้ว่าวันนั้นเป็นนาง นางรู้สึกเหมือนมีก้อนอะไรมาจุกที่คอพูดไม่ออกแค่แค่เทพสินถิงไออีกครั้งใบหน้าแดงก่ำขึ้นไม่รู้ว่าเป็นเพราะร่างกายไม่สบายหรือนึกถึงค่ำคืนอันเร่าร้อนของพวกเขากันแน่ เขาเอ่ยขึ้นอีกครั้งเดิมทีข้าเป็นฝ่ายผิดต่อนางวันนั้นข้าได้ครอบครองร่างกายนางสัญญาว่าจะแต่งงานกับนางแต่ไม่คาดคิดว่าเผ่ามารจะใจคอโหดเหี้ยมถึงเพียงนี้ใช้เพลิงสารไม่เจนหัวคิดจะเอาชีวิตนางเป็นเพราะเผ่ามารเข้าใจผิดคิดว่าไหว้หวานคือปี้เหยียนเพื่อปกป้องนางให้ปลอดภัย ข้าจึงต้องพักเรื่องนี้ไว้ก่อนอะไรนะ เสียงของท่านอาจารย์ดังขึ้นเจ้ารวมเตียงกับศิษย์ของข้าแล้วยังคิดจะไม่รับผิดชอบอีกหรือ ที่แท้ ที่แท้วันนั้นที่เขาไม่ยอมรับเป็นเพราะเหตุนี้เองนางรู้สึกว่าหัวใจที่เย็นเฉียบค่อยๆอบอุ่นขึ้นแต่ก็ยังไม่เข้าใจว่าเหตุใดเผ่ามารจึงต้องมาทำร้ายนาง นางเป็นเพียงเสียน้อยพลังตบะต่ำต้อยเหตุใดจึงต้องเอาชีวิตนางด้วย ท่านเตอร์สเดน จี ที เอช เอ็น สร้างเสริญโปรดใจเย็นไทสร้างเหล่าจวินพยายามไกล่เกลี่ยเทพสินถิงก็จนปัญญาเช่นกัน ตอนนี้เพื่ออสรพิษน้อยเขาได้ทุ่มเทสุดกำลังสองวันก่อนเพื่อรักษาปี้เหยียนก็ต้องใช้พลังใจไปมาก เผ่ามารมีเจตนาแอบแฝงอันใดก็ยังไม่ทราบ ตอนนี้พวกเราจะเกิดสงครามภายในไม่ได้เด็ดขาดหึกท่านอาจารย์ดูเหมือนจะไม่พอใจกับไทสร้างเหล่าจวินนักแม้เจ้าจะเคยช่วยนางไว้ตอนเด็ก แต่หลายปีที่ผ่านมานางเป็นศิษย์ของข้า ข้าก็ทุ่มเทป้องไม่คิดว่าจะถูกเจ้ามาเด็ดต้นผักกาดขาวของข้าไปพูดจบท่านอาจารย์ก็เหลือบมองเทพสินถิงอะ ย่างไม่พอใจ นางเกือบจะหลุดหัวเราะออกมาแม้ท่านอาจารย์จะชอบดูนางว่าโง่แต่สุดท้ายแล้วนางก็คือศิษย์รักของท่านเทพสินถิงไม่ได้โต้เถียงกับท่านอาจารย์เขาเอ่ยขึ้นว่า หลายปีที่ผ่านมา ท่านได้สอนสั่งไหว้หวานเป็นอย่างดี นางขยันหมั่นเพียรแม้บางครั้งจะซุกซนไปบ้าง แต่โดยรวมแล้วภายใต้การคุ้มครองของท่านก็ไม่เคยสร้างเรื่องเดือดร้อนอันใด เพียงแต่ตอนนี้พลังตบะของข้าสูญเสียไปกว่าครึ่งไม่รู้ว่า ผนึกนั่นจะรักษานางไว้ได้นานเท่าใด เขาขมวดคิ้วเผ่ามารนั้นเก็บความแค้นต่อสวรรค์ไว้ในใจ ตอนนี้กำลังเคลื่อนไหวกับสวรรค์ แม้กุจวินหลงชวนจะเก่งกาจแต่ก็เป็นเพียงการเลียนแบบบิดาของเขาหากไม่มีกระบี่เมฆาเขียว ในตำนานต่อให้พวกมันจะไร้กาจเพียงใดทหารสวรรค์ของเราก็ไม่เกรงกลัวเพียงแต่เผ่ามารได้กระบี่เมฆาเขียวไปแล้วจึงได้ลงมืออย่างลับๆข้าอาศัยโอกาสที่รักษารอยแผลให้ปี้เหยียนนำผิวหนังและโลหิตของไหว้หวานไปเคลือบไว้บนร่างของปี้เหยียนเชื่อว่าชั่วคราวนี้เผ่ามารคงจะไม่มาตามหาไหว้หวานอีกเพียงแต่ไม่รู้ว่าวิชลวงตานี้จะปิดบังได้นานเท่าใดถึงตอนนั้น หากถูกเผ่ามารมองออกก็ยังหวังว่าท่านจะช่วยปกป้องไหว้หวานให้ดีด้วย นางได้แต่สงสัยวันนั้นที่เขาเอาผิวอสันพิษของนางไปไม่ใช่เพื่อรักษาแผลให้ปี้เหยียนแต่เพื่อปิดบังบางอย่าง เหตุใดจึงต้องกลัวเผ่ามารตามหานาง กระบี่เมฆาเขียวเกี่ยวข้องอะไรกับนางกันแน่ นั่นคือสิทธิ์ของข้าข้าย่อมต้องปกป้องนางอย่างสุดความสามารถไม่จำเป็นต้องให้เจ้ามาเป็นห่วง ท่านอาจารย์กล่าวตัดบทแล้วมองเทพซินถิงอย่างดูแคลน เจ้าห่วงตัวเองดีกว่าพลังตบะอันน้อยนิดที่เหลืออยู่ของเจ้าตอนนี้จะคู่ควรกับชื่อเสียงของได้หรือ เจ้าควรจะใช้โอกาสที่เผ่ามารยังไม่เคลื่อนไหวใหญ่หลวงนี้รักษาตัวให้ดีเถิด หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งเทพซินถิงก็เอ่ยขึ้นเราจะวิญญาเซียนสองเม็ดที่ข้าเคยให้ท่านหลอมท่านเก็บไว้ดีแล้วใช่หรือไม่ อยู่ในขวดน้ำเต้าของข้าไม่มีความผิดพลาดแม้แต่น้อย ไทสร้างเหล่าจะวินกล่าวด้วยความขุ่นเคืองที่แท้บุรุษชุดแดงผู้นั้นคือบุตรชายของกุยจวินเท่าแห่งเผ่ามารหลงชวนผู้คนกล่าวกันว่าในหมู่เทพเซียนนอกจากเทพซินถิงและชางเป่ยแล้ว ก็ยังมีกุยจวินหลงชวนแห่งเผ่ามารที่รูปโฉมงดงามไม่แพ้กัน แต่นางนึกถึงรูปโฉมของเขาแล้ว ก็ยังเห็นว่าห่างไกลจากเทพซินถิงและชางเป่ยนัก ขณะที่กำลังคิดเพลินๆนางก็เผลอไปเหยียบก้อนหินเข้าเสียงเล็กๆนั้น ทำให้ทั้งสามคนในตำหนักตื่นตัวใครนะ สายตาของท่านอาจารย์และเทพซินถิงจ้องตรงมาที่นาง นางตกใจจนรีบวิ่งหนี นางถูกเฒ่าจันทราจับได้เพราะไปยุ่งเกี่ยวกับชะตาของมนุษย์ นางได้ใช้มนต์ทำให้ชายหนุ่มสองคนตกหลุมรักกันโดยเข้าใจผิดคิดว่าคนหนึ่งเป็นสตรีเฒ่าจันทราโกรธมากเพราะนางทำให้ด้ายแดงที่เขาเพิ่งผูกให้ขาดสะบั้นลงและยังทำลายวาสนาของคนถึงสี่คนเพื่อเป็นการลงโทษนางจึงต้องมาเป็นผู้ช่วยของเขาเป็นเวลาสามเดือนที่นี่มีเรื่องดีอย่างหนึ่งคือนางสามารถแอบดูชีวิตของเหล่ามนุษย์ผ่านม่านน้ำวิเศษได้วันหนึ่งนางแอบดูคู่รักข้าวใหม่ปลามันเข้าหอกันอย่างเพลิดเพลินแต่แล้ว เทพซินถิงก็ปรากฏตัวขึ้นเขามาหานางที่นี่เขาจับได้ว่านาง กำลังแอบดูเรื่องส่วนตัวของมนุษย์อยู่บทสนทนาของพวกเขาจึงเต็มไปด้วยความกระอักกระอ่วนแต่ก็แฝงไปด้วยความหวานเล็กน้อยวันรุ่งขึ้น เทพซินถิงได้ชวนนางไปร่วมงานเลี้ยงวันเกิดของเจ้าสมุทรทะเลใต้โดยนางต้องปลอมตัวเป็นสาวใช้ติดตามเขาไปที่งานเลี้ยงนางได้ยินเสียงซุบซิบว่าเทพซินถิงกับเทพธิดาปี้เหยียนเป็นคู่ที่เหมาะสมกันราวกับกิ่งทองใบหยกทำให้นางรู้สึกเจ็บปวดในใจเทพซินถิงสังเกตเห็นจึงปลอบโยนว่าระหว่างเขากับปี้เหยียนไม่มีอะไรในกอไผ่และยังบอกอีกว่านางคือคนที่งดงามที่สุดทำให้นางใจชื้นขึ้นมา แต่ในงานเลี้ยงนั้น เองนางก็ได้พบกับเยี่ยนลู่องค์หญิงผู้หลงรักชางเป่ยและเกลียดชังนางเป็นทุนเดิมเยี่ยนลู่ได้ร่วมมือกับฝูหรานธิดาของเจ้าสมุทรทอนใต้วางแผนการร้ายต่อนางเยี่ยนลู่แปลงกายเป็นเทพซินถิงล่อลวงนางไปยังที่ลับตาคนทำร้ายนางจนสลบไปผนึกพลังของนางไว้แล้วโยนทิ้งลงไปในคุกใต้บาดาลเมื่อนางฟื้นขึ้นมาก็พบว่าตนเองอยู่ในคุกใต้ทะเลที่หนาวเหน็บเยี่ยนลู่ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับเผยความในใจว่านางอิจฉาที่ชางเป่ยเลือกนางนาง จึงพยายามจะสังหารนางเอกของเราแต่ฝูหรานได้เข้ามาห้ามไว้เพราะเกรงกลัวอำนาจของเทพซินถิงเรื่องราวจะเอ เป็นอย่างไรต่อไป นางจะรอดพ้นจากเงื้อมมือของเยี่ยนลู่ได้หรือไม่โปรดติดตามในตอนต่อไป